สุขของพระอริยเจ้านั้นย่อมมีอยู่เสมอ มิได้มีเฉพาะตอนนั่งหลับตาทำสมาธิ เป็นสุขที่เกิดจากจิตที่ไม่ติดในบ่วงของมาร บ่วงของอารมณ์ ซึ่งผู้ปฏิบัติที่มาถึงสุขอันนี้ย่อมสัมผัสได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาทักทายพยากรณ์ เพราะว่าสิ่งอันนี้มันเป็นปัจจัตตัง คือย่อมรู้ได้เฉพาะตน คำว่าใจเป็นธรรมเป็นธรรมนี้ หมายถึงใจของพระอริยบุคคล ผู้ซึ่งเห็นธรรมถึงธรรมแล้วเท่านั้น เป็นใจที่ไม่หวนคืนกลับโลกอีก จะมุ่งหน้าแต่พระนิพพานเท่านั้น ถ้ายังกลับกลอกไปไปมามา วันนี้ใจเป็นธรรม อีกวันไม่เป็นแล้ว เรียกว่าใจเป็นธรรมปลอม ซึ่งน้อยคนนักที่จะมีสติปัญญารู้เท่าทันใจเป็นธรรมปลอม บางคนนี้ก็น่าขัน สติความรู้สึกตัวยังไม่รู้จัก ยังวิ่งตามอารมณ์อยู่ ยังเที่ยวโกรธคนนั้น อิจฉาคนนี้อยู่ มาถึงก็จะละผู้รู้ละอวิชชากันแล้ว อนุบาลยังไม่จบ ริจะไปเรียนมหาวิทยาลัย การละอวิชชา ละผู้รู้อะไรต่างๆนั่น จึงเป็นเรื่องเพ้อฝันไปวันๆ เท่านั้นเองหากคนยังทำผิดศีลห้าอยู่ คนป่วยก็ไม่มีวันหมดโรค แม้จะสร้างโรงพยาบาลสักล้านโรง ก็ยังคงมีคนป่วยอยู่นั่นเอง นิพพานไม่ใช่ความเงียบ แต่เป็นความรู้แจ้งในกองสังขารทั้งปวง ว่าไม่ใช่เราของเรา เมื่อรู้แจ้งแล้ว จิตปล่อยวางในกองสังขารทั้งปวงนั้น หลุดพ้นออกมา เรียกว่าวิมุตติ ผู้ใดกล่าวว่านิพพานคือความเงียบ ถึงนิพพานแล้วเงียบหมด หายหมด ผู้นั้นยังไม่พบพระนิพพาน เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้มุ่งหมายสอนเรานำพาเราไปสู่ความเงียบ ความหายหมดแบบนั้น เรื่องธรรมะ เป็นเรื่องของใครของมัน คือเป็นปัจจัตตัง ผู้ถึงธรรมเห็นธรรมแล้ว ย่อมรู้ได้เฉพาะตน และจะหมดสงสัยในธรรมที่บรรลุ เพราะวิจิกิจฉาได้ถูกทำลายลงแล้วอย่างราบคาบ ในชั้นละสังโยชน์เบื้องต้น ไม่มีวันจะหวนกลับคืนมาอีก ถ้ายังสงสัยไปไปมามาอยู่ แสดงว่ายังไม่ใช่ บางคนนี้ก็บอกว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง แต่แก้วเหล้าในมือยังปล่อยวางไม่ได้เลย เหล้าซึ่งเป็นวัตถุของหยาบยังปล่อยวางไม่ได้ จะไปปล่อยวางอัตตาตัวตนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอันละเอียดที่อยู่ภายในใจได้อย่างไร ถาม สติผู้รู้จิตต่างกันไหม ตอบ สติกับผู้รู้อันเดียวกัน แต่ยังไม่ใช่ผู้รู้จริง เราใช้สติเจริญสติ อบรมสติ เพื่อนำไปสู่การพบจิต ซึ่งเป็นผู้รู้จริง ผู้รู้จริงจะไม่เสื่อม จะไม่ขาดขาดหายหาย พบจิตพบธรรมจะหายสงสัย ถาม ต้องมีสติต่อเนื่องขนาดไหนถึงจะพบจิต ตอบ ทำให้มาก เจริญให้มาก จนสติโตเต็มรอบ ต่อเนื่องไม่ขาดสาย จึงจะพบจิต พบธรรม พบธรรมก็คือบรรลุธรรม มีโสดาปัตติผลเป็นอย่างน้อย มีคนสงสัยว่าเอาอะไรมาตอบธรรมะ เอาอะไรมาเขียน มาทำหนังสือธรรมะได้มากมายหลายเล่ม ตอบว่า เอามาจากจิตดวงเดียว เมื่อพบธรรม พบจิต ธรรมทั้งปวงก็ไหลออกมาจากจิตดุจสายน้ำ เป็นสายธารธรรม ให้ผู้มีปัญญาวาสนาทางธรรม ได้ดื่ม ได้อาบ และเข้าถึงรสแห่งธรรมอันเดียวกัน ร่างกายนี้แท้จริงเป็นของไม่สะอาด แม้ของที่สะอาดเมื่อเข้าสู่ร่างกายนี้ย่อมไม่สะอาดไปด้วย หากร่างกายสะอาดจริง ของที่สะอาดเมื่อเข้าสู่ร่างกายนี้ก็ต้องสะอาดอยู่เช่นเดิม ไม่เชื่อลองคายอาหารที่ก่อนกินสะอาดน่ารับประทานออกมาดูสิ ก็จะเห็นจริงตามที่กล่าว ข้อธรรมเรื่องยังหยาบอยู่อีกมาก ครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณสิบปีก่อน ได้ท่องเที่ยวไปตามป่าเขาลำเนาไพรกับพระอาจารย์ที่ปฏิบัติดีรูปหนึ่ง ค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้น คืนหนึ่ง ขณะที่มีการสนทนาธรรมกันตามปกติ ท่ามกลางความเงียบสงบของป่าแห่งนั้น ก็มีชายคนหนึ่งที่เริ่มปฏิบัติและติดตามมาด้วย ได้ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้ไปเกิดในสวรรค์ครับ พระอาจารย์หันมาตอบทันทีว่า โยมนี่ยังหยาบอยู่อีกมากนะ อาตมาสอนให้ไปไกลกว่าสวรรค์ในวงเล็บนิพพาน กลับไม่เอา จะเอาแค่นี้เองหรอกหรือ คนทางโลกจะเกลียดทุกข์ แต่ดูเหมือนยิ่งเกลียดก็จะยิ่งทุกข์ เพราะเมื่อใดที่เกลียดทุกข์ เมื่อนั้นย่อมมีอุปาทานในวงเล็บ ความยึดมั่นถือมั่นในทุกข์แล้ว พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ว่าโดยย่อ อุปาทานนี่แหละคือตัวทุกข์ ข้อธรรมเรื่องกินของเก่า คนทางโลกจะมองว่าคนที่ร่ำรวยมากด้วยเงินทอง ทรัพย์สมบัติ มากด้วยโชคลาภ วาสนา เป็นคนที่โชคดีกว่าคนอื่น แต่สำหรับทางธรรมแล้ว เขาก็แค่คนที่กินของเก่าอยู่เท่านั้นเอง เมื่อใดเจริญสติแยกจิตออกจากทุกข์ได้เด็ดขาด เมื่อนั้นก็จะเห็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม ก็คือการเห็นทุกข์อย่างนี้แหละ เป็นการเห็นด้วยตาในในวงเล็บจิต ที่เรียกว่าญาณทัศนะ ไม่ใช่เห็นด้วยตานอก หรือเห็นด้วยการคิดเอาหมายเอาว่าเห็น ความจำนี้ทางธรรมเรียกว่าสัญญาขันธ์ จงอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราของเรา อย่าปล่อยให้อดีตคือสัญญาขันธ์มันกัดมันต่อยเอา อย่าเผลอใจขาดสติ เข้าไปฉวยคว้า เข้าไปคลุกไปทุกข์กับมัน จงปล่อยให้มันอยู่ของมัน หน้าที่ของเราคือ เป็นผู้ดูที่ดีเท่านั้น ผู้ใดเห็นความจำในวงเล็บสัญญาขันธ์เหมือนเงาในกระจกได้ ผู้นั้นอดีตก็ทำอะไรจิตไม่ได้ เพราะขึ้นชื่อว่าเงาแล้ว ย่อมไม่มีอยู่จริง บางคนบอกจะละผู้รู้ หรือละผู้รู้ได้แล้ว แต่สัมมาสติยังไม่รู้จัก อารมณ์ยังไม่รู้เท่าทัน มันก็เหมือนคนที่เรียนปริญญาตรี แต่อนุบาลนี้ยังไม่ผ่านเลย เรื่องละผู้รู้ก็เป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน ให้เขาหลอกเล่นไปวันๆเท่านั้นเอง เมื่อใดเห็นสิ่งที่ว่ามี เมื่อนั้นย่อมยึดมั่น เมื่อใดยึดมั่นในวงเล็บอุปาทาน เมื่อนั้นย่อมทุกข์ เมื่อใดเห็นสิ่งที่มีว่าไม่มี เห็นความไม่มีในสิ่งที่มี เมื่อนั้นย่อมไม่ยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่น เมื่อนั้นย่อมไม่ทุกข์ จิตจะพ้นจากทุกข์ออกมา ส่วนทุกข์นั้นยังมีอยู่ แต่จะอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ ต่อเมื่อดับขันธ์นิพพานทุกข์จึงดับสนิท เหลือเพียงแต่จิตที่บริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานนั่นเอง คำว่าเราต่างเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ต่างเป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย เราจะเห็นได้อย่างชัดแจ้ง เมื่อเราไปโรงพยาบาลหรือไปวัด ไม่มีใครที่จะล่วงพ้นความแก่ ความเจ็บ ความตายไปได้เลยจริงๆ เมื่อเห็นแล้วจะเกิดความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และเกิดความระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าอย่างหาประมาณมิได้ ที่ตรัสรู้แล้วทรงสั่งสอนเราให้พ้นไปจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายนั้น หลวงปู่ดูลและหลวงปู่ชาต่างสอนสิ่งเดียวกัน หลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิต ดูจิตที่ปรุงแต่งที่เรียกว่าจิตตสังขาร หลวงปู่ชาสอนให้ดูอารมณ์ ทั้งอารมณ์ยินดี อารมณ์ยินร้าย แท้จริงอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าดีหรือร้าย ล้วนเกิดจากการปรุงแต่งของจิตทั้งสิ้น หลวงปู่ทั้งสองต่างสอนให้เห็นอนิจจัง ให้เห็นความเกิดดับในจิตตสังขาร ในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ให้เห็นความไม่มีอะไร เมื่อเห็นจริงแล้ว จิตก็จะปล่อยวางของมันเอง เมื่อใดที่คิด เมื่อนั้นโลก เมื่อใดที่หยุดคิด ในขณะที่คิด เมื่อนั้นธรรม คำว่าหยุดในที่นี้ ก็คือหยุดอยู่กับรู้ หรือรู้อยู่กับที่นั่นเอง เมื่อใดที่คนบอกว่ามีสติ มีสติ แต่ขณะพูดไม่ได้รู้สึกตัวทั่วพร้อม เมื่อนั้นเขายังไม่มีสติ แต่เมื่อใดที่คนมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัวทั่วถึง โดยไม่ได้พูดถึงสติแม้แต่นิด เมื่อนั้นเขาย่อมมีสติอย่างแท้จริงแล้ว สติที่คนโลกโลกพูดกัน จะหมายถึงสัญญาความจำเสียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมันคนละเรื่องกับสติในทางธรรม คนละเรื่องกับสัมมาสติในมรรคมีองค์แปดอย่างสิ้นเชิง ในทางโลกเมื่อพูดถึงความตายกัน ก็จะมองว่าเป็นเรื่องอัปมงคลไม่ควรพูดถึง แต่ในทางธรรมการพูดถึงความตาย ระลึกถึงความตาย กลับเป็นเรื่องมงคล เป็นมรณานุสติ เพราะทำให้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เมื่อพูดถึงความตาย คนทางโลกก็จะหวาดหวั่น พรั่นพรึง กลัวตาย แต่คนทางธรรม เมื่อพูดถึงความตาย จิตเขาจะสงบ เพราะเห็นแล้วว่าเมื่อตายแล้ว ก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในโลก เรียกว่าจิตสงบเพราะปล่อยวาง ข้อธรรมเรื่องรู้ช้าดีกว่าไม่รู้ มีนักปฏิบัติธรรมหลายคน เมื่อมีปัญญาทางธรรมมากขึ้น เพิ่งมารู้ว่าคำสอนของพระบางรูปเป็นคำสอนที่ผิด หลังจากที่ติดตามคำสอนอยู่หลายปี ซึ่งก็ยังดีกว่านักปฏิบัติธรรมคนอื่นๆที่ไม่รู้อะไรเลยหลายล้านเท่านัก เพราะเขาเหล่านั้นแยกแยะคำสอนผิดถูกยังไม่ได้ กว่าจะรู้บางทีก็สายเกินไปแล้ว หรือบางทีก็ยังไม่รู้อยู่ ยังคงหลงอยู่ ไม่รู้ว่าอีกกี่กัปกี่กัลป์จึงจะพบหนทางที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าสัมมามัค สัมมาสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นของจิต ที่เราภาคเพียร อบรม เจริญสติอยู่ ก็เพื่อให้จิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่น ก็จะพบจิต พบธรรม จะเห็นรูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ ตามความเป็นจริงว่า ไม่ใช่เรา ของเรา ดังคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง แต่เป็นที่น่าสลดใจที่สมาธิที่สอนกันอยู่น้อยรายนักที่จะสอนสัมมาสมาธิ ส่วนใหญ่ล้วนเป็นมิจฉาสมาธิแทบทั้งสิ้น แล้วจะเอาการรู้เห็นธรรมมาจากไหนเล่า มีนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งบอกว่า คำสอนท่านทรงกลดช่างน่าหวาดเสียว เพราะไปขัดแย้งกับคำสอนของอาจารย์บางท่าน ตอบว่า แท้จริงแล้วคำสอนเราไม่ได้ขัดแย้งกับใคร คำสอนที่ตรงชัดแจ้งเป็นอย่างไรก็เป็นของมันอย่างนั้น ดุจแสงสว่างกับความมืด แสงสว่างก็เป็นแสงสว่างของมันอยู่อย่างนั้น ความมืดก็เป็นความมืดของมันอยู่อย่างนั้น แสงสว่างกับความมืดหาได้ขัดแย้งต่อกันแต่อย่างใดไม่ เพียงแต่เมื่อแสงสว่างปรากฏ ความมืดก็ย่อมหายไปเท่านั้นเอง ส่วนใครยังอยากจะอยู่ที่มืดต่อไป เราก็มิได้ใส่ใจด้วยเลย การปฏิบัติธรรมกับการมีสติคือสิ่งเดียวกัน เมื่อใดที่มีสติ เมื่อนั้นย่อมปฏิบัติธรรม เมื่อใดปฏิบัติธรรม เมื่อนั้นย่อมมีสติ ดังนั้น แม้นุ่งขาวห่มเหลือง ถือศีล นั่งหลับตา สวดมนต์ บริกรรมภาวนาอยู่ร้อยปีโดยไม่มีสติกำกับใจ ก็ยังหาได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมไม่ อันหนึ่ง สติในที่นี้ คือสติในทางธรรมที่เรียกว่าสัมมาสติ หรือสติปัฏฐานสี่ ไม่ใช่สติแบบจำได้หมายรู้ ดังที่เข้าใจกัน ปฏิจจสมุปบาทมันมาทีหลังสติ ถ้าไม่รู้จักสติ ต่อให้สาธยายธรรมทบทวนปฏิจจสมุปบาทอยู่ร้อยปี ก็ไม่มีวันบรรลุธรรมอะไรเลย อย่างมากก็ได้แค่ความจำสัญญา ซึ่งก็ไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทองแต่อย่างใด ถ้ารู้จักสติเจริญสติอย่างถูกต้อง ต่อไปก็จะพบจิต พบธรรม พบต้นตอ พบเหตุของสิ่งทั้งปวง ปฏิจจสมุปบาทจะปรากฏขึ้นให้เห็นแก่ใจเอง จะเห็นว่าจิตนี่แหละคือต้นเหตุของสิ่งทั้งปวง อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สรายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา ภพ ชาติ ชรา มรณะ ทั้งปวงล้วนออกมาจากจิตดวงเดียวนี้แหละ ไม่มีใครที่จะทำให้คนมีความสุขเท่าเทียมกันได้ และไม่มีใครที่จะทำให้สังคมสมบูรณ์แบบได้ หากคนยังทำกรรมไม่ดีอยู่ เพราะสัตว์โลกทั้งหลายล้วนเป็นไปตามกรรม ในวงเล็บ กัมมุนาวัตตีโลโก ทั้งต่างคนล้วนประกอบกรรม ทำกรรมมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นหากมีใครมาบอกว่าจะทำให้คนมีความสุขเท่าเทียมกันได้ จะทำให้สังคมสมบูรณ์แบบได้ ขอให้รู้เท่าทันไว้เถิดว่า เขาผู้นั้นกำลังโกหกเราอยู่ คนทางโลกจะเอาอารมณ์มาเป็นอารมณ์ แต่คนทางธรรมจะปล่อยอารมณ์ให้เป็นเรื่องของอารมณ์ ไม่เอาอารมณ์มาเป็นอารมณ์เหมือนคนทางโลก ข้อธรรมเรื่องหมากับคน คนเห็นหมาก็มักจะสงสารหมา เอ็นดูหมา ส่วนหมาเมื่อเห็นคนที่ประมาทในการใช้ชีวิตก็สงสารคน เพราะมันก็เคยเกิดเป็นคนแบบนั้น ครั้นเมื่อเห็นคนที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เร่งทำบุญให้ทาน รักษาศีล เจริญสติภาวนา มันก็รู้สึกสังเวชใจที่ตนเองเคยมีโอกาสอันนั้น แต่กลับไม่ได้ทำ ข้อธรรมเรื่องจิตกับคิด ที่คิดอยู่ไม่ใช่จิต เป็นเพียงอาการของจิต แต่ที่หยุดคิดนั่นแหละ เรียกสมมุติว่าจิต เมื่อใดแยกจิตออกจากคิดได้ ก็จะเห็นความคิดเป็นอนัตตา เมื่อเห็นความคิดเป็นอนัตตา ความหมายมั่นในคิดหรืออุปาทานก็จะเบาบางลงจนหมดไปในที่สุด ผู้ใดหมดอุปาทานในความคิด ผู้นั้นจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีก การนั่งคิดเพ้อฝันถึงอดีตก็ดี อนาคตก็ดี เหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องของโลก แต่การรู้เท่าทันสิ่งที่เพ้อฝันว่าเป็นสิ่งไร้สาระ หาตัวตนแก่นสารอันใดมิได้ เป็นอนัตตา นี่เป็นเรื่องของธรรม บางคนสงสัยว่า ทำสมาธิต้องนั่งหลับตาจึงเป็นสมาธิ ตอบว่า สมาธิอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่ตา ถ้าสติกุมใจได้ไม่ต้องนั่งหลับตาก็เป็นสมาธิได้ คนที่นั่งสมาธิพอจิตสงบแล้วกำหนดเผาร่างตนเองเล่นอยู่ ก็ไม่ต่างจากคนที่นั่งเผาฟืนเผาถ่าน ที่ยังยึดว่าถ่านฟืนยังเป็นของเขาอยู่ ต่อให้นั่งสมาธิเผาร่างอยู่สักสิบปี อุปาทานในร่างกาย ความกลัวตายก็ยังมีอยู่เช่นเดิม บางคนก็สงสัยว่าปล่อยวางหมดแล้วจะได้อะไร ตอบว่าจะต้องปล่อยวางให้ได้หมดจริงเสียก่อน แล้วจะรู้เองว่าได้อะไร ถ้าทำได้จริงจะไม่หวนกลับไปยึดถืออะไรอีกเลย ทั้งจะเข้าถึงคำสอนหลวงปู่ดูลที่ว่า ทิ้งหมดได้หมด ว่าหมายถึงอะไร คำว่าไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ได้หมายถึงไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ไม่ได้หมายถึงการเก็บตัวเงียบๆไม่ยุ่งกับใคร แต่หมายถึงโลกภายนอกยังคงยุ่งอยู่ตามสภาพ ยังเกี่ยวข้องพัวพันอยู่ตามสถานะหน้าที่ แต่จิตนี้ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้องพัวพันด้วยต่างหาก สิ่งที่กล่าวนี้เป็นเรื่องที่ทำได้จริงหากลงมือปฏิบัติจริง ผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นย่อมมีพระนิพพานเป็นที่ไปอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆเลย